มาค่ะ มาทำทอดมันหมูกันนะคะ ส่วนประกอบหลักนะ ก็มีพริกแกงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หมูบดเนาะ หมูบดปนมันด้วยนะคะ มีถั่วฟักยาวหั่นนะคะ มีรสดี มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ มีเกลือนะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่รสดีค่ะใส่ชูรสรสดี นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันนะ มีไข่ไก่ด้วยนะคะ ไข่ไก่ด้วย ใส่สัก1ฟองหรือ2ฟองดีนะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันทีหลังนะคะ
นี่ค่ะพริกแกงเราตำละเอียดนะคะ แล้วเราจะใส่หมูเข้าไปตำด้วยนะคะตำให้เนื้อหมูนุ่มๆนะคะ ให้เนื้อหมูมีความนุ่มนะคะ นี่ค่ะเนื้อหมูนะคะเดี๋ยวเราจะตำให้เนื้อหมูนุ่มนะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ ค่ะแล้วก็ทำการตำค่ะ ใส่เกลือค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ โอ้ย จะเค็มไปนะคะ ใส่รสดีค่ะ ใส่ไม่ต้องใส่หมดนะคะ ใส่ผงนัวค่ะ ชูรสนะคะ นิดหน่อยค่ะ ใส่ไข่นะคะ1ฟองค่ะ ค่อยๆใส่ไปนะคะ
ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบนะคะแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะถั่วฝักยาวสามารถหั่นให้สวยงามได้นะคะให้ละเอียดนะคะใส่เกลือเพื่อให้เนื้อหมูฟูๆนะคะแล้วรสชาติหอมอร่อยเวลาทอดนะคะใส่แป้งทอดเพื่อที่จะให้กรอบนะคะ นี่ค่ะทอดมันหมูของเราก็ได้แล้วนะคะหมูนี่เราซื้อหมูบดมานะคะเนื้อก็จะสวยหน่อยหมูบดบนมันนะคะนี่ค่ะก็จะหนืดดีนะคะเดี๋ยวเราไปปั้นทอดกันค่ะ
นี่ค่ะทอดมันทำเองก็จะประมาณนี้นะคะทอดมันหมู ปลาเห็ดนะคะสามารถทำกินเองแบบเนื้อเน้นๆได้ที่บ้านค่ะ เหนียวนุ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปั้นกันนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเป็นก้อนหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่เป็นก้อนเราสามารถใส่ แป้งเพิ่มหรือไม่ก็ไข่เพิ่มนะคะ นี่จ้าจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดมันหมูทำเองนะคะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะคะ ลองชิมไปแล้ว1แผ่นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ สุกนะคะ นี่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ อร่อยมาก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  เจ้าถังเงิน เจ้าถังเงินอยากชิม ลองกินได้ไหม หวายกินไม่ได้หรอก ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ทอดมันหมูสูตรทำเองค่ะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวbeer benjaขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ